ทุกคนสวยบ่มื้อนี้แม่ไปได้ตู้เสื้อผ้ามาใหม่ค่ะ เบิ่งความสวยของเขาอุ้ยเลิศ ข้างหน้าก็มีกระจกพร้อมนะคะทุกคนค่ะ มีกระจกพร้อม มื้อนี้ก็ไปได้ตู้มาแล้วก็ไปได้ที่นอนมาค่ะ ยังเก็บรายละเอียดบ่หมดเด้อค่ะสำหรับอ่าห้องแม่มเนาะค่ะ คือผ้าม่านก็บ่ทันได้ติดค่ะทุกคนค่ะสั่งมาแล้วแต่บ่ทันได้ติดผ้าม่าน เอามาให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะแม่ก็สิติดผ้าม่านตรงนี้ ผ้าม่านก็รอชมเด้อค่ะว่าสิเป็นสีใด ติดแอร์เรียบร้อยค่ะทุกคน คือมุมนี้เฮ็ดเสร็จแล้ว นี่ก็สิมีพรมสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เลิศบ่ค่ะทุกคนค่ะน่าอยู่บ่อันนี้ก็คือเตียงนะคะ เตียงก็คือเอามาประกอบเองค่ะ ส่วนที่นอนก็ไปหาซื้อเอาอยู่ตลาดค่ะทุกคนค่ะ เป็นที่นอนยางพาราเนาะค่ะ แล้วก็มีหมอน หมอนนี่ก็คือแบบว่าได้แกะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีหมอนข้าง นี่นอนคนเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน <laughs> นี่ตรงนี้ตรงพื้นที่ว่าเป็นกระเบื้องสีเขียวกับของก็บ่ทันได้มาค่ะทุกคนวอลเปเปอร์ที่สำหรับติดพื้นก็บ่ทันได้มาฮอดเนาะค่ะ แต่ว่าคือเตียงเราน่ะประกอบไปแล้วเราก็เลยแบบว่า เออ มันน่ะสามารถติดทีหลังได้ค่ะทุกคนค่ะ ก็รอไปก่อนเนาะค่ะเนาะ รอไปก่อน รอของมาก่อน อันนี้คือพรมแบบนุ่มมากทุกคนค่ะเบิ่งพรม อื้อหือ จั่งซี้เลยค่ะ พรมยาวๆนุ่มๆแบบนี้แล้วค่ะ อุ๊ย สินอนบ่ล่ะเทิงเตียงอะสิบ่มันลงมานอนพรมซะบ่พรมก็มีหลายสีมากๆเลยทุกคนเอ้ยเนี่ยมีแต่สวยๆสวยมากเด้อค่ะ เบิ่งเตียง เตียงก็รอชมอีกเทื่อนึงเด้อค่ะว่าผ้าม่านเนี่ยสิเอาสีใดคือแม่มสั่งมาครบแล้วแต่ว่าของยังไม่มานะคะ ทุกคน ผ้าม่านก็ครบแล้ว โอ๊ยบ่แม่นเตียงนี่ก็คือผ้าปูค่ะ โอ๊ยเว้าผิดอีกละผ้าปูก็สิเป็นสีใดรอชมกันเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งตู้เนาะค่ะทุกคนค่ะ ไปเบิ่งตู้ด้านในของตู้กันนี่สิมีอยู่เป็นประตูสามบานเนาะค่ะ อันนี้คือประตูแรกเนาะค่ะ ประตูแรกก็สิมีลิ้นชักสามลิ้นชักค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ นี่ประตูที่สองค่ะทุกคน เบิ่งอื้อหือ นี่สิประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเปิดได้อีกเนาะค่ะ เป็นประตูที่สามจ้า นี่กว้างมากค่ะทุกคนค่ะ นี่มักยังมักเลยอะตู้เสื้อผ้าแบบน่ารักมาก มินิมอลมินิใจสุดๆเลยค่ะทุกคน เบิ่งด้านบนนั่นก็คือพับเสื้อผ้าใส่ได้แล้วก็มีราวแขวนเนาะค่ะ เป็นเป็นสามบานประตูแบบนี้ใหญ่ๆจุกๆเลยค่ะ ข้างล่างก็คือใส่ของได้หมดเนาะค่ะทุกคนค่ะ มีลิ้นชักอยู่สามชั้น นี่คือเลิศจริงค่ะ อุ้ยสวยถูกใจมากๆถูกใจสุดๆเลยก็คือ อันนี้ล่ะ คือ นี่ล่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนเบิ่งถูกใจมากก็คือตู้นี่ล่ะทุกคนค่ะ ตู้เสื้อผ้านี่ล่ะ น่ารักมากเลย มินิมอมินิมอลมินิใจสุดๆอืมมีกระจกแบบนี้ โอ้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  นี่มีกระจกให้แบบนี้แล้วค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่มีประตูสามบานเนาะค่ะทุกคน อุ้ยสวย เห็นไหมคะ ก็เริ่มที่เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็คือ ตอนนี้ก็เหลือที่เหลือก็คือเหลือผ้าม่านมาติด อ่า เหลือติดผ้าม่าน ผ้าม่านก็ต้องติดสองอันเด้อค่ะทุกคนค่ะ สิมีตรงนี้นำ ตรงนี้ก็คือหน้าต่างมันเปิดบ่ได้เด้ เพราะว่าตรงนอกข้างนอกน่ะเป็นครัว ก็คือสิเอาผ้าม่านมาติดค่ะทุกคน ติดแล้วก็ติดผ้าม่านสองด้าน ส่วนเตียงก็คือแบบว่า เตียงก็สิมีสีขาวแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่นอนผ้าปูที่นอนแม่ก็สั่งมาครบชุดเลยพร้อมผ้าห่มเนาะค่ะ รอชมกันอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะทุกคนค่ะ ว่ามันสิออกมาแบบใดสิสวยหรือบ่สวยก็ค่อยๆตกแต่งไปทีละนิดค่ะ อยากอวดพรมแม่นดอกพรมน่ารักมากเลย อุ๊ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว ไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อจ้า